ระวังตัว
จะไปไหน มานี่แล้ว มาผีหลอกแล้ว
นี่ตุลามาตุลามา
อันใหญ่ไม่ได้ลูกยังขึ้นไม่ได้
จะปีนจริงนะ
อันใหญ่ไม่ได้ลูกยังขึ้นไม่ได้
ไม่ได้พี่พี่อุ้มลงไม่ได้นะ
ไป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 ลูกไปเล่นอันนู้นไป
มาเถอะ
ตุลา
ไป ไปสุดกัน
มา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 ลูกลูกลูกมามานี่เร็ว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 พี่ลงอันนี้เร็วเร็ว ตุลา มามาเร็วเร็วเร็วพี่ลงอันนี้เร็วเร็ว นี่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  ตุลามา มามามา มามาพี่ลงอันนี้เร็ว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  มามีตั้งหลายอันเลยมาเร็ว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 
เอาตรงนี้ก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้ชึบชึบ
มามาพี่ลงอันนี้เร็วเร็ว ดูความแสบ
ไปที่โคน
<laughs> มามามานี่มาเร็วเร็วเร็ว
เล่นตรงนี้ไหมล่ะ
ผีหลอกนะตุลาผีหลอกนะ กลับมา ผีหลอกผีหลอก กลับมาลูกเร็ว อู้อู้ ไปดิไปดิ ไปดิผีหลอกนะตัวใครตัวมันนะมา ตุลา แล้วครับผีหลอกนะอู้อู้ พี่กับพี่มือไปแล้วนะผีหลอก มาผีหลอกเร็ว หาลูกมาเร็ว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  คนเก่งแล้วลูกเร็วมาเร็วเร็ว มาครับมาเร็ว มาเร็ว ลา แล้วมาเร็วมาเร็วผีหลอกนะ เร็ว มา พี่กับพี่มือไปเล่นน้ำแล้วนะเร็ว เร็ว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  คนเก่งลูกเร็ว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 คนเก่งเร็วโอ้ เก่ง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 เออมามามาเร็ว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  เร็ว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 โอ้ย ใคร
มาเล่นอ่างใหญ่ไหม
อ่างใหญ่ก็ไม่ลง
ดีเลย
ตุลาตุลาตุลา ลุกตุลาไม่เอา
ลุกดิลุก ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เดินถอยหลังเดินถอยหลัง
ต่อต้านต่อต้าน
เดินถอยหลังอืม อืม
รองเท้าพี่เอา
อืมอืมอืม
เอาให้สุดลูกตามเสา
อืมเอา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  อืมเอา
อ่ารู้ด้วยนะว่าจะถึงแล้ว รองเท้าพี่ไหม ไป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  ตุลา มา ของพี่สอน
ไม่ร้อนใช่ไหม ไม่ร้อนใช่ไหม
มามามา ที่เป็นไข่แดดบ้าละนะเฮ้
อืม
มาสิลูก
ดูดู
ตุลามา
เดินถอยหลังแล้วขาลากพื้น
เอาเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เลขแหละ เลขเจ็ดเหรอ เอาเอาที่สบายใจ
มามาเดินมาเร็วพอแล้วพอแล้ว กลับมากลับมา
อืมเดินถอยหลัง
กลับมาให้ไวเลย มามา กินลูกโป้อีกเลย
อ่ะอยากตากแดดตาก
เอาลูกไป
อยากตากแดดตากปล่อยไอ้มือปล่อย
จะเป็นไข้ไปแล้วเด้อ
ดื้อนะ พี่มือไปแล้วนะ เดินถอยหลัง